พี่น้องซุ่มเจ้าได้เบิ่งคลิปน้องนาริตะขึ้นเวทีคู่กันกับแม่แพ้วพราวแสงทองบ่ตาฮักตาฮักพี่น้องเอ๋ยใส่ชุดสีดำเหลี่ยมๆนั่นแหมชุดคู่กันนั่นแหมคือกันปานแม่กับลูกเอ๋ยเนาะ <laughs> เอออันเป็นชุดเสื้อไผ่จากแม่พีชอเมริกาจัดเสื้อไผ่ให้แม่แพ้วกับน้องนาริตะขึ้นเวทีนำกันอยู่จังหวัดสมุทรปราการพุ่นออกนาริตะไลฟ์สด อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามพี่น้องเอ๋ยโอ้ยหลายคนก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปส้มเออตอนมาฮอดใหม่ๆเนาะบ่ทันเปลี่ยนสุดเตียมาฮอดใหม่ๆน้องนาริตามาฮอดสมุทรปราการแล้วแม่เพิ่นก็โพดโอ้ยยิ้มหัวเตือหัวเตือนอารมณ์ดีพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ก็เปลี่ยนชุดเตรียมตัวขึ้นเวทีสีดำเหลี่ยมยุบยุบยาบยาบโอ้ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงเป็นตาแยงเป็นตาเบิงอ่อนซ้อนหายน้องนาริตา <laughs> บัดเพิ่นสิขึ้นห้านเนาะแม่ก็ผ้าไหวอยู่ข้างล่างไหวดินไหวหญ้าไหวเจ้าแม่ธรณีแม่ก็ลูบดินมาใส่หัวลูกโอ้ยแม่ธรณีเอ้ยให้มาปกมาบังให้มากังมาเหลี่ยมขึ้นห้านเวทีก็ให้คนฟังคนส้มนิยมส้มชอบเนาะเออไหวขอน้ำเจ้าแม่ธรณีแล้วก็ขึ้นเทิงห้านตอนอยู่ข้างล่างนั่นยิ้มหัวเตือหัวเตือนอยู่บัดนี้ขึ้นทั้งล่างก็สิเก่งๆแน่ละเนาะเป็นการขึ้นเวทีร้องเพลงคู่ครั้งแรกกับคุณแม่แพรวพราวแสงทองน้องนาริตะร้องเพลงบุษบาแม่ร้องวรรคหนึ่งลูกร้องวรรคหนึ่งลูกร้องวรรคหนึ่งแม่ร้องวรรคหนึ่งโอ้ยมีแต่คนชื่นชมยินดีเออเป็นตาฮักเป็นตาแพงคนกดไลค์ประมาณหกหมื่นกว่าคนแล้วยอดวิววันเดียวหนึ่งล้านห้าแสนกว่าวิวพี่น้องเอ๋ยเข้าไปเบิ่งเด้อสิเว้าน้ำมูบ่รู้เรื่องดีเป็นตาฮักคือหยังนี่น้องนาริตาเป็นตาฮักเป็นตาแพงนาริตาแข็งแรงย้อนกินปิ้งอึ่ง <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนชุดกะเหลี่ยมยุบยุบยาบยาบดีให้เออบัดนี้แล้วเนาะสิได้เป็นนางเอกซุปเปอร์สตาร์หมอลำแทนแม่บัดใหญ่มากพี่น้องเอ๋ยโอ้ยจักกิจการอีหยังแน่บุแม่ก็พอก็เฮ็ดไว้แม่ก็เฮ็ดกิจการไว้พ่อก็เฮ็ดกิจการไว้โอ้ยเป็นเจนาริตาแล้วบัดนี้นี่ <laughs> ใหญ่ขึ้นสิได้เป็นเจนาริตาแล้วเป็นบอสนาริตาแล้วขึ้นเวทีกับแม่เออทั้งฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตะกี้ก็ขับรถเหลียงคู่กับเฮียโตเกียวเนาะออกรายการขี่รถเหลียงกับเฮียโตเกียวนั่นก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงพ่อกับลูกนั่นก็ได้บัดนี้มาเวอร์สั้นแม่กับลูกนาริตากับอันแม่แม่แพรวพราวโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องผู้ใดเห็นก็อ่อนซ้อนผู้ใดก็ชื่นชมนิยมชมชอบเข้ามาชื่นชมเข้ามากดไลค์กดแชร์เบิดพี่น้องเอ๋ยเออคันผู้ใดบ่มักก็อย่าสู่เข้ามาด่ามาเด้อผ่านไปคันผู้ใดบ่มักอันผ่านไปเอออย่าสู่มาด่ามา <laughs> ให้ผู้เพิ่นมักเพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์เฮ้ยผู้ใดเห็นเขาก็มักกันเต็บโกโก้ละยิ้มคือหยังเออยิ้มใช้กันตอนมีชีวิตอยู่นี่เป็นหยังพี่น้องเอ๋ยสิไปยิ้มตอนไหนสิยิงแก้วตอนใช้น้ำมะพร้าวเที่ยเดียวพุ่นตี้ <laughs> ฉะนั้นแล้วฮักเพลงแบ่งปันกันพี่น้องเอ๋ยน้องนาริตะกับแม่แพรวพราวน่ารักเป็นตาหน่ายเข้าไปดูด่วนนะใครยังไม่ดูเข้าไปดูด่วนนะ <laughs> จากเสียงอึ่งเล่าอิสานล้านช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ